รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อายุเท่าไหร่นะ
สิบสี่ กับ สิบหก เรามีความฝันเป็นครอบครัวว่าอยากเปิดร้าน มีโอกาสแล้วก็เลยอยากลองเปิดดูค่ะ
เมื่อ สาม ปีที่แล้วมันไม่ค่อยมีคนทำ food truck เท่าไหร่ ก็เลยอยากที่จะทำให้มันแตกต่างจากคนอื่น
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส ผลิตภัณฑ์อโทไอ เวโรนาไพรเวทวิลล่า หัวหิน สถาบันความงามเมโกะคลินิก
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียนก้าวสู่ปีที่ สี่ กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เรายังคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับอายุน้อยร้อยล้านตอนพิเศษไอเดียเงินล้าน เราขอเป็นสื่อกลางให้คนรุ่นใหม่ที่มีความฝัน และนำไอเดียมาต่อยอดธุรกิจจนได้จับเงินล้าน มาร่วมแชร์ประสบการณ์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม ที่มีความฝันในการทำธุรกิจ และนักธุรกิจเจ้าของไอเดียเงินล้านในวันนี้ก็คือ บุญญนินและบุญยวี ภาควิสารกับ Orangery Cafe สองพี่น้องวัย สิบสี่ และ สิบหก ปี ที่ชื่นชอบการทำอาหาร จนต่อยอดเป็นธุรกิจไอศครีมต้นไม้ หน้าตาแปลกใหม่ ดึงดูดความสนใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่จนได้จับเงินล้าน และอีกหนึ่งไอเดียเงินล้านในวันนี้ ภัทรกร รอดพวง กับรถขายอาหารญี่ปุ่น Kofuku ด้วยความชอบในการทานอาหารญี่ปุ่น สู่การต่อยอดเป็นธุรกิจขายอาหารที่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกที่ ขายดีจนได้จับเงินล้าน ไอเดียดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ตามพิธีกรของเราไปหาคำตอบกันเลยครับ
อ้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
พี่ก้องกำลังโทรหาเลย
น้องยิปขอบคุณมากๆเลยวันนี้นัดเข้ามาเนี่ยพี่นี่รู้สึกดีจริงๆเลยครับ
ทำไมคะพี่รู้สึกตื้นตันในระบบการศึกษาของประเทศไทยเหรอคะ
รู้สึกว่ามันแบบว่าสดชื่นแบบว่าดึงความเป็นนักศึกษาของเรากลับมาไงครับ
แถวนี้เขามีบอกว่าไอศูนย์ฝึกแอร์โฮสเตสด้วยนะพี่นะ
จริงครับจริงครับงั้นรีบถ่ายเสร็จรีบไปดูกันดีกว่าไหมครับ
ไม่ได้พี่หนูนัดพี่ไปกินไอศกรีมพี่ต้องกินไอศกรีมก่อนอยากบอกเลยว่าไอศกรีมของยิปเจ๋งมากแน่นอนเพราะว่าเจ้าของร้านนี้นะคะหนึ่งเลยเนี่ยเป็นเจ้าของไอเดียเงินล้านที่เด็กที่สุดเท่าที่ยิปเคยเจอมาคืออายุสิบสี่กับสิบหกปีเท่านั้น
อ่า ครับ ฮะจับเงินล้านตั้งแต่อายุสิบสี่สิบหกเนี่ยนะ
ถูกต้องค่ะพี่ก้อง
โอ้พี่ก้องเนี่ยก็มีของไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อ้าวเหรอคะ
ไอเดียเงินล้านของพี่ก้องนะครับเป็นรถเอามาสร้างเป็นที่ขายอาหารเป็น food truck
รถเหรอ
เออขายอาหารญี่ปุ่นไอเดียที่ว่าเนี่ยสามารถสร้างรายได้เดือนละเป็นล้านๆเลยนะครับ
เออ เฮ้ยสุดยอดมากค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปกินอาหารญี่ปุ่นของพี่ก้อง
อ่า ครับ
ไอศครีมญี่ปุ่นไหม
อ่า
โอเค
ได้เลยไป
ไปเลย นี่มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ยิปสวัสดีค่ะลุงก้อง
ลุงก้องเหรอ
ขอจับมือหน่อยสิคะ นี่ขออนุญาตแนะนำนะคะ เจ้าของไอเดียเงินล้าน น้องจินนี่นี่น้องลูกจันนะคะเป็นเจ้าของไอเดียเงินล้านที่อายุแค่ก็แค่สิบสี่กับสิบหกอะพี่ก้องเป็นเจ้า
ครับ ก็ เด็กมากๆเลย
เป็นเจ้าของไอเดียเงินล้านที่เด็กที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาซึ่งสองคนนี้จับเงินล้านแล้วจริงๆ
อ๋อ
ขอ confirm แต่ว่าเดี๋ยวมาถามเขาก่อนไหมว่าร้าน Orangery อันนี้ขายอะไรคะ
ค่ะก็เมนูเด่นของเราเลยนะคะก็คือไอศครีมต้นไม้ค่ะแล้วก็มีเป็น
อ่า
toast ทั้ง toast เค็มและ toast หวานค่ะนอกจากนั้นก็จะมีพิซซ่ามีไก่ทอดแล้วก็จะมีเครื่องดื่มค่ะ
ครับ
อื
ไม่ทราบน้องๆนี่ทำธุรกิจอย่างนี้มานานหรือยังอะครับ
ม
ไม่นานค่ะประมาณหกเดือนค่ะ
หกเดือน
ขายต้นไม้ได้ประมาณเดือนละกี่ต้นคะ
ก็ประมาณพันกระถางอะค่ะ
พันต้น
พันกระถางกระถางละกี่บาทนะครับ
พัน ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ห้าสิบเก้าบาทอ๋องั้นเดือนเดือนหนึ่งขายได้ประมาณกี่บาทนะครับ
สามแสนถึงห้าแสนบาท
สามแสนถึงห้าแสนบาทต่อเดือน
แล้วอย่างนี้คือทำธุรกิจกันมากี่เดือนกว่าจะจับเงินล้านได้คะ
ก็ประมาณห้าเดือนนะคะ
ห้าเดือนจับเงินล้าน
ขออนุญาตเบิกไอศกรีมต้นไม้หนึ่งกระถาง
เออขอดูหน้าตาหน่อยไอติมต้นไม้ที่ขายได้พัน
ได้เลยค่ะนี่ค่ะ
พี่จะเอาไอติม
เนี่ยนะคะไอติม
แต่ไอติมอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างในอะค่ะ
กินได้แค่ใบเขียวนะ
เหรอ ไอศครีมต้นไม้นี่คือไอติมมาพร้อมกับกระถางต้นไม้
โอ้
ใช่แล้วค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อ
เราสามารถถอดถ้วยไอติมออกมาแล้วก็ใช้กระถางได้จริงๆ
ขอพี่ดูได้ไหมว่าวิธีการทำไอเดียเงินล้านแบบนี้เขาทำกันยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปดูกัน
จ้ะ
นี่แน่เดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องจินนี่กับน้องลูกจันนะคะสาธิตให้พวกเราดูหน่อยละกันค่ะ
งั้นเริ่มจากไอศครีมต้นไม้แบบ original เลยก็ได้ค่ะ
อืม
ก็ใส่เค้กช็อกโกแลตที่เราทำเองค่ะ หลังจากนั้นเพื่อให้เหมือนกินตินจริงๆก็ใส่หนอนเยลลี่
เกษตรอินทรีย์มาก
หลังจากนั้นก็ใส่
ไอศครีมค่ะ
โอ้ยน่ากินมาก
นี่เรามีให้เลือกกว่าสิบกว่ารสเลยนะคะ เป็นต้น
รสอะไรขายดีสุด
ช็อกโกแลต cookie and cream อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เราเป็นคนคิดสูตรเอง
ก็ช่วยกันคิดกับคุณแม่แล้วก็พี่ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็
มี
ใส่
ใส่ดิน
ค่ะ
อันนี้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตบดค่ะ
น่ารักมากอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็เลือกต้นไม้
อันนี้เป็นแบบ original ซึ่งตามเทศกาลเขาก็จะมีไอเดียคิดครีเอทีฟขึ้นมาอีกว่าแต่ละแบบว่าเทศกาลก็จะมีแบบ
ครับ
มีเปลี่ยนรูปแบบ
แบบต้นไม้ที่เปลี่ยน
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปอย่างอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือเป็นสงกรานต์หรือว่า summer นะคะ ก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบไอศครีมนิดหน่อยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ข้างล่างจะใส่เป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ
โอ้โหของโปรดผมเลย
ใช่เลยอ่ะ
เหมือนที่เราทานกับข้าวเหนียวมะม่วงฮาโลวีนหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีรูปแบบอื่นๆด้วย
ฮาโลวีนนี่เป็นต้นอะไรครับ
อ่า
เป็นมีฟันเยลลี่เป็นฟันค่ะ แล้วก็มีเป็น
แวมไพร์
หลุมศพอ่าหลุม
หลุมหลุมศพอะไรเงี้ย
ฮะ
ศพ
พอใส่ข้าวเหนียวเสร็จก็จะใส่มะม่วงค่ะ
อ๋อโอ้โห
อืม ดีดีอ่ะเดี๋ยวลองไหมลองไหม
ของชอบเลยข้าวเหนียวมะม่วง
ไอศครีมก็จะใช้เป็นไอศครีมกะทินะคะ
อืม
อันนี้เป็นกะทิ homemade ค่ะ
ฮะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ไอศครีมพิเศษอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงกี่บาทครับ
เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ
เจ็ดสิบเก้าบาท
ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ
อืม
แต่ก็จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นด้วย
อ๋อ
อันนี้เป็น crumble ค่ะ แต่ว่าเราจะใส่ให้มันเป็นสีฟ้าๆเหมือนน้ำเวลาเล่นสงกรานต์
อ๋อ
อ๋อ
พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็น ร่มกลางร่มให้นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวจะร้อน
แล้วก็มีเป็นกระต่ายสุดท้ายนะคะ
ใส่กระถาง
ใส่กระถาง อันนี้ก็จะมีสีสันนิดนึงนะคะ
อ๋อ
น่ารักเลยดิ
ขอดูของ original กับของ
นี่
seasonal หน่อยฮะ
ความล้มเหลวเป็นก้าวที่นำไปสู่ความสำเร็จ ฟาฮัด อสิตวาลา
ถึงพวกเราจะยังเด็กค่ะ แต่ก็มีความมุ่งมั่นและก็ความพยายามทำให้ทำร้านนี้สำเร็จได้ค่ะ
ก็อยากให้กล้าที่จะคิดแล้วก็กล้าที่จะทำอาจจะเกิดเป็นไอเดียแปลกใหม่ได้
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน สถาบันความงามเมโกคลินิก
เมื่ออายุไม่ใช่ข้อจำกัดในการทำธุรกิจทำให้เด็กวัย สิบสี่ และ สิบหก ปี มุ่งมั่นสร้างสรรค์ไอศครีมต้นไม้ที่ไม่เหมือนใคร จนจับเงินล้านได้อย่างไร ไปติดตามกันต่อครับ
น้องทั้งสองคนเอาไอเดียนี้มาจากไหนอะครับในการทำไอศครีมต้นไม้แบบเนี้ยครับ
อืม ค่ะ
ทุกวันฮาโลวีนนะคะ คุณแม่ก็ชอบทำมัดเค้กให้เพื่อนๆกินค่ะ
เค้กดินค่ะ
ก็พอเปิดร้านชื่อ Orangery
ค่ะ ซึ่งภาษาฝรั่งเศสก็แปลว่าเรือนที่ปลูกผักผลไม้ ก็เลยอยากทำ signature ของร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอา mud cake ที่คุณแม่ชอบทำเนี่ยมาต่อยอดเป็นไอศครีมต้นไม้
อืม
เพราะเมืองไทยก็เป็นประเทศที่ร้อนเหมือนกันค่ะ ทานไอศครีมก็จะสดชื่นแล้วก็ได้เห็นไอเดียแปลกใหม่ด้วยค่ะ
เราประชาสัมพันธ์มันยังไงอะครับ
อืม
ก็เรื่องโซเชียลมีเดียก็เป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อกว้างขวางนะคะ ก็เลยกระจายข่าวทางโซเชียลมีเดียเพราะว่าเวลาคนมากินก็จะถ่ายรูปลง Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเราเริ่มทำธุรกิจของเราเองแบบเนี้ยครับแล้วมีคนมาซื้อของวันหนึ่งเราตั้งหลายคนเนี่ยเราดีใจไหมที่เราขายดีเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจครับ
ดีใจค่ะ เพราะว่าชอบทำอาหารกันทั้งสองคนใช่ปะคะ ก็เหมือนได้ทำให้คนอื่นกิน แล้วก็เวลาเขาชอบก็รู้สึกมีความสุข
รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรมาก แต่ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ท้าทายด้วย
ถ้าเกิดเหมือนกับมีผู้ใหญ่เขาเดินผ่านมาแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเด็กสองคนบอกว่าทำธุรกิจไม่ได้หรอกเรายังเด็กเกินไป คือเราคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
จริงๆแล้วคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เพียงแต่เราแบบว่ามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจค่ะ ก็ต้องฝึกซ้อมไปเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จไปเลยค่ะ ก็ต้องลองผิดลองถูกด้วยเหมือนกัน
เรามีความฝันเป็นครอบครัวว่าอยากเปิดร้านก็คิดว่าในมีโอกาสแล้วก็เลยอยากลองเปิดดูค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะทำเงินได้เยอะค่ะ
อืม
ครับ เออ
ในอนาคตเราคิดเอาไว้บ้างไหมคะว่าอยากจะให้ร้าน Orangery Cafe นี่เป็นยังไงต่อไป
ค่ะ ก็อาจจะมีการขยายสาขานะคะ
ถ้าร้านเริ่มมีสาขาก็อยากเตรียมบริจาค สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพื่อไปมูลนิธิ
ใช่ ไปช่วยเด็กในมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
น่ารักมากที่สุดเก่งมากถ้าคิดได้อย่างนี้อ่ะ
ฮะ ฮะ
เออ
คงมีพี่ๆหลายคนเนี่ยเขาอยากทำธุรกิจแบบน้องๆทั้งสองคนนี้บ้างแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำแล้วก็ไม่กล้าได้ทำถ้าต้องเชิญชวนพี่มาทำแบบหนูแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบหนูจะบอกพี่เขาว่าไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ถ้ามีความชอบหรือว่ามีความตั้งใจหรือมีความฝันนะคะ ก็อยากให้กล้าที่จะคิดแล้วก็กล้าที่จะทำค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดเป็นไอเดียแปลกใหม่ได้
ถึงพวกเราจะยังเด็กค่ะ แต่ก็มีความมุ่งมั่น และก็ความพยายามทำให้ทำร้านนี้สำเร็จได้ค่ะ ก็คิดว่าน้องๆคนอื่นหรือเพื่อนๆคนอื่นที่มีไอเดียก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
ได้พบกับนักธุรกิจไอเดียเงินล้านของน้องยิปโซกันไปแล้ว ตอนนี้มาพบกับอีกหนึ่งไอเดียเงินล้านของพี่ก้อง กับธุรกิจรถขายอาหารญี่ปุ่น Kofuku ไอเดียดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปชมพร้อมๆกันครับ
นี
ของน้องยิบไป่แล้วของพี่ก้องไม่ยอมแพ้ครับนี่ตลาดนัดรถไฟรัชดาและนี่พี่ชัดไอเดียเงินล้านของเราสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
นี่นะคะสวัสดีค่ะพี่
ครับ
โอ้โห
ชายโอ้
พี่ชัดไอเดียเงินล้านแห่ง
นี่
Kofuku
ครับผม
อุ้ยเป็น food truck เนอะเดี๋ยวนี้คือเขากำลังฮิตกันเลยแต่ยิบว่าไม่ค่อยเห็น
อ่า
food truck ที่เป็นรถอาหารญี่ปุ่น
ครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะมาคุยเรื่องของ Kofuku ถามเรื่องพี่ชัดก่อนละกันพี่ชัดเนี่ยอายุเท่าไหร่ละคะ
ยี่สิบเก้าครับผม
ยี่สิบเก้า
อายุยี่สิบเก้า ปี
อืม
ทำธุรกิจ food truck อย่างนี้มาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
สามปีครับผม
สามปีตอนนี้มี
ครับ
อืม
ทั้งหมดกี่สาขาครับ
ตอนนี้มีหกครับผม
หกสาขาแ
โอ้ยเยอะมาก
ผม
ละปัจจุบันเนี่ยครับแต่ละเดือนเนี่ยครับมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับจากไอเดียรถ food truck แบบนี้
อ่า
ประมาณหนึ่งล้านสามครับ
หนึ่งล้านสามแสนบาทแต่ละสาขาเนี่ยเขาได้เดือนละเท่าไหร่อะครับ
ก็สาขาหลักเอ่อต่อวันนะครับก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาท
โอ้
สาขาอื่นก็จะอยู่ที่
อืม
หกพันถึงแปดพัน บาทครับ
หกพันบาทถึงแปดพันบาท
อันนี้ต่อวันนะพี่
ครับผม
ใช่ค่ะ
สาขาใหญ่หมื่นบาทถึงสองหมื่นบาท
ครับผม
โอ้โห
ค่ะแล้วอย่างอย่างไอ้กว่าจะได้แบบว่าเป็นหมื่นบาทต่อวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละสาขาต้องขายได้วันละประมาณกี่จานนะคะ
ก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบจานครับครับผม
เออ
ใช้เวลาขายกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
เอ่อร้านจะเปิดห้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนครับ
อ้าวอ๋อเปิดแค่ช่วงเย็นเท่านั้น
ครับผม
ใช่ครับผม
ด้วยไม่ได้เปิดทั้งวันนะเนี่ยไปเอาไอเดียอย่างนี้มาจากไหนที่ว่าตั้งใจจะทำ
ใช่
food truck อะค่ะ
อืมก็คิดกับเพื่อนเองหมดเลยครับเมื่อสามปีที่แล้วมันไม่ค่อยมีคนทำ food truck เท่าไหร่
ค่ะ
ก็เลยอยากที่จะทำให้มันแตกต่างจากคนอื่น
กลายเป็นไอเดียเงินล้านได้เนี่ยมันต้องมีเมนูกี่เมนูอะค่ะ
เกือบยี่สิบเมนูอะครับจะเป็นแค่เจ็ดเมนูหลักอะครับแล้วก็เอามาเพิ่มแกงกะหรี่เอามาเพิ่มไข่อะไรเงี้ยครับมันก็จะได้เป็นแล้ว
ครับผม
อ่า
แต่คนชอบทานอะไรอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อคือวัตถุดิบหลักเราก็จะเป็นข้าวชุบหมูขนมปังทอด
ใช่ครับ
ฮะ
อ่ากุ้ง
ข้าวหน้าไก่ทอด
ใช่ครับ
สันคอหมูหมัก
ครับ
หอยเชลล์
ฮะ หอยเชลล์อ๋อเอาไปทอดหมดเลย
ค่ะ
ใช่ครับผมก็ใช้วัตถุดิบคุณภาพดีขายใน
ครับ
ค่ะ
ราคาที่พอเหมาะสำหรับทุกคนทานได้
ค่ะ
ใช่ครับ
ขอดูหน้าตาหน่อยได้ไหมครับไอ้ที่ขายดีๆเจ็ดสิบห้าบาท
ได้ครับผม ได้ครับ
ไหนค่ะ
แกงกะหรี่หมูทอดแล้วนะครับ
โอ้โหนอกจากขายดีเร่งเร็วด้วย
เฮ้ยทันใจว่ะ โหยน่ากินนะพี่ก้อง
อ๋อ
อ่ะพี่ก้องถือ
นี่ประกอบด้วยอะไรบ้างครับในนี้
<laughs> อันนี้จะเป็นพวกแกงกะหรี่ก้อน เป็นผงกะหรี่ เป็นผง พวกพริก มัน หอมใหญ่
ครับผม
ค่ะ
โชยุ หมูสันนอกครับ
ลองซิลองซิ เป็นไงพี่ก้องกินหมูเลย
อืม หอม
จริงเหรอ
เผ็ดกำลังดีคลุกเคล้าเข้มข้นทานกับข้าวต้องอร่อยแน่ๆเลยครับ
ค่ะแล้วเมนูอื่นที่เป็น best seller มีอีกไหมคะ
มีอีกครับผม เป็นคัตสึด้งครับ
มีอะไร
คัต
พี่
ผม
สึด้งโอ้โห
ก้องดีมาก อยากให้เห็น
จานนี้กี่บาทครับ
จานนี้ เจ็ดสิบห้า บาทเท่ากันครับ
เจ็ดสิบห้าบาทเหมือนกัน
อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบทานแกงกะหรี่ครับ เขาก็จะทานอันนี้กันเยอะ
ครับ
อืม
ครับ
อืมหอม
อันนี้เด็กๆน่าจะชอบกินเนาะอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆ
ใช่ครับ
โหควันฉุยมีไข่โอ้โหข้าวนุ่มเลยนะฮะ
ชอบกินมาก เออ
อะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้เราสามารถขายได้อย่างนี้ได้ครับ
เกิดจากการที่วัยรุ่นมีไฟ
ค่ะ
ตั้งใจทำ
ค่ะ
เอ่อ ผมคุยกับเพื่อนตลอดว่าทำไมเราจะทำใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูง แล้วขายในราคาถูกไม่ได้
อืม
เราต้องทำได้สิ พอมันใช้วัตถุดิบมีคุณภาพ มันก็เกิดความมั่นใจ พอเกิดความมั่นใจลูกค้าทานก็ชอบ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
การใส่ใจและให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าจะมีคนเห็นค่าเสมอ เตชิตรมระลึก
คิดสูตรกันเองหมดเลยครับ ก็คือตะเวนชิมร้านนู้นร้านนี้ ทอดหมูเป็น สองสาม เดือน ทอดทิ้ง ทอดทิ้ง ชาเขียวนมชงกันแบบกินอ้วกไปข้างหนึ่งเลย
และในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านติดปีกสู่ความสำเร็จไปด้วยกันครับ
ชอบมีคนถามผมนะครับว่าวงในนี่เริ่มต้นได้ยังไงหรือว่า คิดยังไงถึงถึงทำวงในขึ้นมานะครับจริงๆไอเดียก็เกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวส่วนหนึ่งนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าสมมุติเวลาเราจะไปต่างจังหวัดสมัยก่อนเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะหาร้านอาหารยังไงนะครับเราก็รู้สึกว่าถ้ามีแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่สามารถค้นหาร้านตามสถานที่ได้เนี่ยมันน่าจะดีไม่น้อยสำหรับผมเนี่ยไอเดียไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือใครเป็นคนลงมือทำก่อนนะครับแล้วก็ลงมือทำแล้วเนี่ยทำได้ดีแค่ไหนทำให้เว็บไซต์หรือว่า community ของคุณเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วแค่ไหน สำหรับบริษัทผมแล้วเนี่ยเวลาเป็น resource ที่สำคัญที่สุด อย่างเวลาเราไปออกบูธมีลูกค้าเข้ามาติดต่อมากมาย ลูกค้าบางเจ้าเนี่ยอยากให้ follow up ไปพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น แทนที่เราจะ follow up พรุ่งนี้ถ้าเกิดเรามีบริการ Quick Pay เราก็สามารถทำให้เขาจ่ายเงิน แล้วก็ปิดการขายณวันนั้นได้เลย อย่าง Quick Pay เนี่ยซึ่งเป็นบริการที่เซลล์ของเราเนี่ยสามารถให้ลูกค้าจ่ายเงินได้ที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งมันสำคัญมากเพราะทำให้สามารถทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถทำให้การปิดการขายได้ง่ายขึ้น ถ้ามีเทคโนโลยีดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถทำให้เราติดปีกธุรกิจบินสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วครับ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อโทไอ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน
กว่าจะมาเป็นธุรกิจรถขายอาหารญี่ปุ่น Kofuku ที่มีถึง หก สาขา ภายในระยะเวลาเพียง สาม ปี เขามีวิธีบริหารจัดการร้านอย่างไร ให้ได้รับความนิยมจากลูกค้า ไปติดตามกันต่อเลยครับ
ค่ะมาถึงช่วงนี้ขออนุญาตถามถึงเรื่องราวของพี่ชานะคะ กว่าจะมาเป็น food truck อย่างทุกวันนี้ได้เนี่ย อยากจะถามว่านี่พื้นเพนี้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องอาหารมาก่อนหรือเปล่า
อืมไม่ครับผมผมดำน้ำครับเป็น dive master กับเป็นช่างภาพใต้น้ำครับ
นี่
โอ้โห
<laughs> อย่างเท่
จากชีวิตบอกว่าช่างภาพใต้น้ำ
ครับผม
ครูสอนดำน้ำมาเป็นเจ้าของร้านอาหาร food truck ได้ไงครับ
อืมความจริงแล้วก็ทำงานดำน้ำอยู่ประมาณสามปีอะครับแล้ว
ครับ
อ่า
ก็พอดีคุณพ่ออยากให้กลับมาอยู่กรุงเทพ
อ่า
ครับผมแล้วก็มาเจอเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่อยู่มัธยม
ค่ะ
เคยได้ไปอเมริกากับเพื่อนไป work and travel แล้วเหมือนเคยไปทานอาหารที่ขายบนรถเป็น food truck เหมือนกันที่ที่นู่นครับก็เลยลองมาคุยกับเพื่อนว่า
ค่ะ
ลองทำไหมเป็นรถ
อ่า
เพราะว่าเป็นร้านค่อนข้างใช้เงินเยอะ
อ่าฮะ
แล้วตอนนั้นไม่ค่อยมีคนทำ food truck ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดสูตรกันเองหมดเลยครับก็คือตะเวนชิมร้านนู้นร้านนี้ร้านไหนที่มันอร่อยดังๆก็ไปกิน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 แล้วก็
อ่า อ่า
มา adapt เป็นสูตรของตัวเองเรียกว่าแบบเหมือน ทอดหมูเป็น สองสาม เดือนทอดทิ้งทอดทิ้งชาเขียวนมชงกันแบบ
ครับ
กินอ้วกไปข้างหนึ่งเลย
เสียเวลาไปกี่เดือนครับ
อืมประมาณเกือบสามเดือนครับ
เกือบสามเดือน
ครับผม
จนมาคิดสูตรได้ว่าไอ้หมูที่อร่อยกับอร่อยกว่าเนี่ยที่จะถูกใจ
อ๋อ
ลูกค้าของเราเนี่ยคืออะไรตรงไหนอะครับ
ตอนแรกโอ้โหผมคิดการหมักแบบ หมักนู่นหมักนี่แบบ คิดเยอะไปหมดเลยครับ
ครับ
อืม
สุดท้ายก็ back to basic <laughs> คือมาแค่แบบทุบให้มันนิ่มทำง่ายๆหมักเกลือพริกไทยตามสูตรตามส่วนผสมครับ
และความฝันในการทำรถล่ะครับใช้เวลานานไหมครับกว่าจะดีไซน์รถหน้าตาบอกว่าน่ารักแบบนี้ได้
เออ
อืมไม่นานนะครับเพราะว่าเพื่อนผมที่ทำด้วยกันเป็น interior
ครับ
ครับผมเขาก็เลยจะคิดทุกอย่างหมดเลย
อ๋อ
คิดว่าการมี food truck กับการมีร้านที่เราเห็นเปิดอยู่ทั่วไปเนี่ยข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันยังไงครับ
ข้อเสียมันจะอยู่ที่หน้าฝนครับเพราะว่าหน้าฝนจะยอดค่อนข้าง
ค่ะ
drop ลงมานิดนึง
ครับ
ครับผม
อ๋อ
และข้อดีของเขาล่ะครับ
ข้อดีของเขาคือขายไม่ดีย้ายที่ ไม่เสียค่า
<laughs>
cost อะไรเลยทั้งนั้น
ไปออกตามงานอีเวนต์ก็ได้
<laughs>
ได้ครับใช่
อืม ครั้งแรกเลยที่เปิดร้านเปิดที่ไหนและเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกเลยอืมความจริงแล้วเปิดที่แถวทาวน์อินทาวน์เพราะว่าผมคุ้นเคยกับแถวนั้นผมเรียนที่นั่นมาผมขายทั้งตอนเช้ากลางวันตอนเย็นแล้วก็จำได้เลยวันแรกขายได้สักห้าหกร้อยมั้งครับห้าหกร้อยบาท
ห้าหกร้อย
ดีใจมากเงินที่เราทำมากับมือ
อ่า
เราตั้งใจทำอะไรครับผม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะทำธุรกิจที่มันแบบว่ามีไอเดียเงินล้านอย่างพี่ชัดนี่แหละครับแต่เขายังไม่กล้าที่ลุกขึ้นมาทำ
ครับ
นะครับคุณชัดถ้าเราบอกเขาในการให้ลุกมาทำคุณชัดบอกเขาว่าอะไรครับ
ก็อยากให้คนที่กำลังคิดอยู่นะครับก็คือ ลงมือทำเลยอย่าลังเลครับผมคิดอะไรแล้วทำเลยเหมือนผมผมคิดแล้วทำข้อผิดพลาดคือสิ่งที่ มันไม่น่ากลัวครับมันเอามาเรียนรู้เป็นประสบการณ์ถ้าทำอย่างนี้ได้คุณมีสิทธิ์จับเงินล้านแน่นอนครับ
และนี่คือ สอง ไอเดียเงินล้านที่เราหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ลุกขึ้นมาทำความฝันให้เป็นจริง เพราะความสำเร็จนั้นรอคุณอยู่ เหมือนนักธุรกิจรุ่นใหม่เหล่านี้ บุญญนินและบุญยวี ภาควิสาร Orangery Cafe และภัทกร รอดพวง รถขายอาหารญี่ปุ่น Kofuku
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้าน